ข้อ 5คำว่าอังกฤษ ผสมด้วยสระ สระอะนะคะสระอะนะ ใช่ไหมอังเนี่ยเห็นไหมมันไม้หาอากาศใช่ไหมมาจากสระอะใช่ไหมลูกกฤษก็มีสระอินะคะ ไปข้อ 6คำนามเป็นคำนาม คำนามเป็นคำนาม นามเป็นคำนาม ไม่กล้าตอบคุณครู ใครผิด ยกมือดีมากน่ารักอ้าวเอามือลง ต่อไปข้อ 8ไอ้ข้อ 7ข้อ 7ข้อใดเป็นคำกริยา โอ้เก่งมากเลยแขวน แขวน เก่งเนาะ ต่อไปข้อ 8อะไรก็เป็นคำสรรพนาม อะไรเรียกว่าคำสรรพนาม คำว่า อะไรล่ะลูก พระองค์ท่าน พระองค์ท่าน ข้อ 9มาตราอะไรไม่มีตัวสะกดลูก แม่กอกา แม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะ ข้อ 10ข้อใดใช้เครื่องหมายถูกต้อง ข้อใด ข้ออะไรลูกโอ้เก่งมากเลยกอไก่ กอ ไหนรวมคะแนนให้ตัวเองซิได้เท่าไหร่ ใครได้10เต็ม ใครได้สแตมเอาปรบมือให้สแตมดังๆเลยลูกโอ้โหสแตมน่ารักมากเยี่ยมมากเลย9ลูกใครได้9 1เดียวปรบมือให้เพื่อนค่ะ9 2คน8ค่ะ3คนเนี่ยเก่งมากปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ7ค่ะ 6 คนนะปรบมือให้เพื่อนค่ะ6ค่ะ5 คนเอาค่อยๆยกมือนะ5ครึ่งหนึ่ง5คะแนน เยี่ยมมากเลยเอามือลงค่ะที่4เอามือลงค่ะที่3ค่ะที่2ค่ะที่1ค่ะที่0ไม่มีเอาปรบมือดังๆให้คนเก่งทุกคนเลยดังๆลูกดังๆเยี่ยมมากเลยนะคะเยี่ยมมาก อ้าวเก่งทุกคนใช้ได้อ้าวในนี้มาดูตรงนี้ค่ะ ประวัติของเรา นะ หยิบไปหนึ่งแผ่นแล้วส่งต่อ หนูหยิบไปแค่แผ่นเดียวแล้วส่งต่อให้เพื่อน เอาหันหน้ามาที่จอทีวีก่อนค่ะ ทุกคนเลย หันหน้ามาค่ะ หยิบไปหนึ่งแผ่นแล้วส่งไปให้เพื่อน หยิบหนึ่งแผ่นแล้วที่เหลือส่งไปให้เพื่อนค่ะคนละแผ่นเดียว รวดเร็วค่ะแล้วหันหน้ากลับมาที่คุณครู หันหน้ากลับมาที่จอทีวีทุกคนปฏิบัติตามที่คุณครูบอกด้วยค่ะลูก ดีมากข้างหน้าคุณครูน่ารักทุกคนเลยเยี่ยมมากเลยลูกอ่ะ หันหน้ามา นั่งตัวตรง หันหน้ามา นักเรียนรู้จักชื่อคุณครูแล้วแต่คุณครู ยังไม่รู้จักชื่อหนูเลยทุกคนนะคะ รู้จักห้องนี้ก็รู้จักสแตม นะรู้จักสแตมคนเดียวนะสแตมเขาบอกรอคอยที่จะได้เรียนกับคุณครูหน่อยนานมากเลยนะตอนนี้ได้เรียนสมใจแล้วใช่ไหมคะลูกยิ้มหวานเลยอ่ะยิ้มหวาน ไหนใครรอคอยนานแล้วอยากได้เจอครูหน่อย โอ้รอคอยนานแล้วยกมืออ้าวนั้นได้เจอแล้วต้องทำไมคะลูก ดีใจแล้วต้องทำไมด้วยตั้งใจเรียนแล้วนั่งตัวตรง คุณครูมีรางวัลให้นะสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนไม่คุยไม่เล่นไม่หลับเวลาเรียนอยากได้ไหม อยากได้ครูแจกให้จริงๆนะนั่งตรงๆลูกมาดูประวัติของเราว่าทำอะไรนะคะ ปลายทางถ้านักเรียนจะทำ ตามคุณครูไปทางทั่วประเทศเลยก็ เขียนตามลงไปในสมุดนะคะลงสมุดส่วนต้นทาง คุณครูมีใบงานแจกให้แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนกรอกลงไปนะแต่หันหน้ามาฟังก่อน เพราะเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงบ่ายนักเรียนต้องออกมารายงานทุกคนถ้ามีเวลาพอ นะคะต้องออกมารายงานตัวเองชื่ออะไร นามสกุลอะไร นะดูนะ ข้อหนึ่งชื่ออะไร รู้จักไหมตัวเองชื่ออะไร <laughs> ชื่อเล่นไม่เอานะชื่อข้อหนึ่งได้ชื่อจริงนะชื่อจริงชื่อจริงแล้วก็นามสกุล นามสกุลของหนูนามสกุลอะไร นะสองชื่อเล่นชื่ออะไร นะชื่อเล่นอย่างสแตมเขาบอกชื่อเล่นสแตมนะสามดูตามอย่าเพิ่งเขียน อย่าเพิ่งเขียนครับอย่าเพิ่งเขียนลูกเดี๋ยวให้เขียน โอ้อย่าเพิ่งง่วง สาม ชอบเรียนวิชาอะไร เอามากที่สุดไปเลยตอบได้มากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่งนะ มากกว่าหนึ่งวิชาชอบเรียนอะไรไล่เรียงไปเลยหนูชอบวิชาอะไรมากที่สุด สี่อาหารโปรดของนักเรียนคืออะไร ฮะ อาหาร อาหาร อาหารอาหารคาวก่อนอาหารคาวชอบอะไรครับ
ข้าว
ฮะ อะไรนะ
ข้าว
นั่นดิข้าวอะไรล่ะ
ปลาทูน่า
ปลาทูน่า ฮะ
ปีกไก่ยัดไส้ ปีกไก่ยัดไส้
ปีกไก่ยัดไส้โอ้โหมันเป็นยังไงอะลูกนะอ่ะนุ่มชอบอะไร ข้าวมันไก่ หมูย่างอ่ะนี่เนี่ยถึงนี้อ้วนเนี่ย ปลาหมึกยัดไส้ คิดนานจังเลยนะอ่ะชอบอะไรครับ ข้าวมันไก่ ผัดกะเพราแหมผัดกะเพราอะไรครับ ผัดกะเพราหมูใส่ไข่ดาวด้วยเปล่าอ๋อชอบนะอ่ะเห็นไหมอาหารโปรดหนูนะคะอาหารคาวอาหารหวานของหวานชอบอะไรสแตม ของโปรดของสแตมคืออะไรคะ ไส้กรอกเห็นไหมแล้วของหวานคืออะไรลูก ของหวานหนูชอบอะไรคะ ชอบอะไรนะ ทับทิมกรอบเห็นไหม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 อาหารโปรดเขาของหวานทับทิมกรอบมันคุณฟังตั้งนานนะอ่ะต่อไป กีฬาที่ชอบเล่น
ลิงชิงบา
รู้ลิงชิงบอล ชอบอะไร
กระโดด
กีฬาที่ชอบอะไรอ่ะ กีฬาที่ชอบเล่นอะไร ฮะ แบด คิดนานเนาะอ่ะ ชอบอะไรกีฬา ปิงปองครับ ฟุตบอลครับ โอ้ค่ะ อ๋อต้องตอบเร็วๆชอบกีฬาอะไร นะต่อไปก็6เวลาว่างนักเรียนทำอะไร ข้อ6เวลาว่างนักเรียนทำอะไร นะ ว่างทำอะไรข้อ7มีความสามารถพิเศษ ข้อ7มีความสามารถพิเศษอะไรเช่นเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ย ว่ายน้ำเงี้ยนะความสามารถพิเศษจะร้องเพลงใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น เขียนได้ไหม เขียนได้ไหม ได้นะเขียนให้เรียบร้อยตัวบรรจง ครึ่งครึ่งครึ่งป.4 ใช้ตัวครึ่งลูกไม่ต้องเขียนตัวโตถ้าหม้อแกงนะลูกครึ่งครึ่งบรรทัด แต่เอาตัวบรรจงนักเรียนอ่านออกเพราะเดี๋ยวคาบที่2ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยวันนี้ นักเรียนเดี๋ยวจะออกมารายงานด้วยตัวเองนะคะ ช่วงนี้นั่งตัวตรงค่ะลูก หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันในตอนบ่ายนะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ